ได้แล้วครับเดี๋ยว มาทำรีวิว mix ตัวนี้กันหน่อยนะเรื่องการใช้งานของเอฟเฟกนะครับ เอฟเฟกตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยนะโปรแกรมไหนที่ถือว่าใช้ได้นะปรับยังไงนะ อ่ะโอเค check check ที่ที่ที่อันนี้แบบไม่มีเอฟเฟกนะ แบบไม่มีเอฟเฟกที่ที่ check one ที่ตัวนี้ผมพูดออกมาอยู่นะครับ ที่ที่ check one ที่สวัสดีครับที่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 เอาแบบเวอร์เลยนะอ่ะจะได้ยินชัดๆที่ ที่ เอฟเฟกโทนแบบนี้ เอฟเฟกโทนแบบนี้ถือว่าโอเคนะใช้ได้นะไว้ร้องเพลงร้องคาราโอเกะ ได้ทุกแนวเลยเราปรับแบบนี้ได้ทุกแนวเลย ที่ที่ check one ที่สวัสดีครับที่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  เอฟเฟกลงหน่อยที่ที่ที่ ทีนี้เรามาปรับแล้วเนี่ย เห็นไหมครับชุดนี้เป็นชุดของเอฟเฟกเห็นไหมจะมีไฟติดอยู่ไฟติดคืออะไร ไฟติดคือการที่เรามาที่โปรแกรมที่เราเซตไว้แล้วตรงจุดที่เรา mark ไว้พอดี ถ้าเปิดมาแล้วปุ๊บไฟไม่ติดอย่างเงี้ยแสดงว่าเฮ้ยไม่ พอเราเป็นโปรแกรมที่เราปรับมาแล้วแต่ เป็นรายละเอียดที่ ไม่ใช่รายละเอียดคงที่ที่เราปรับเอาไว้ตั้งแต่ตามเดิมเนาะนี่ทำไงก็หมุนหา หมุนหาให้ไฟติด หมุนหาให้ไฟติดนะ ไฟติดแล้วแสดงว่าเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เราบันทึกไว้ทีนี้แล้ว เอาตัวนี้มันบันทึกได้ด้วยเหรอแต่บันทึกยังไงนะตัวนี้พอเราปรับไปแล้วเนี่ยปุ๊บเราปรับ ใช้ตำแหน่งใหม่ขยับนิดหน่อย ไม่ขยับเยอะนะพอแล้ว ให้ไฟมันดับไฟมันดับแล้วใช่ไหม เราเลือกโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้โปรแกรมที่ผมใช้อยู่เนี่ย ที่ถือว่าใช้ได้นะโปรแกรมที่6นะอยู่แบงค์ A นะอยู่กรุ๊ปของ A นะ ไฟ A ติดเห็นไหมสีเขียวปุ๊บ ที่6ไฟสีเขียวฝั่ง A ติดเป็นแบงค์ A นะ จะมีแบงค์ A แบงค์ A แบงค์ B เห็นไหม ชุด A ชุด B นั่นแหละ อันนี้เป็นชุดของชุด A โปรแกรมที่6ปรับไว้ก็ประมาณนี้เลยเห็นไหมประมาณนี้เราจะบันทึกยังไงรายละเอียด เราก็เห็นนะฮะตัวนี้จะเป็น store นี่แหละครับเนี่ย store เลยนะ กดค้างไว้เลยนะกดค้างจนกว่าไฟจะขึ้น เห็นไหมไฟมันขึ้นแล้วแสดงว่ามันบันทึกตำแหน่งเอาไว้แล้ว สำหรับ mix ตัวนี้ก็ง่ายๆเลยเห็นไหม โอเคครับ mix ตัวนี้ถือว่า โปรแกรม เสียงเอฟเฟกอะไรใช้ได้แล้วก็วิธีการตั้ง เอฟเฟกแล้วบันทึกก็ทำให้ดูอย่างเมื่อสักครู่นี้นะโอเคครับผม